ประกอบนะครับนี่คือบริการที่ครบแล้วจบมากๆนะฮะก็คือว่าเราโชว์เนี่ยคุณคุณช็อปตัวเปล่ากับตัวปิวได้เลยนะครับบริการจัดส่งอย่างรวดเร็วทันใจนะครับมีใครที่เป็นแฟนคลับของแน็กกับกามินแล้วได้โควต้าสิทธิ์ในการถ่ายภาพแล้วบ้างยกมือครับ มีไหมครับ จะมีบางส่วนนะบางท่านยังไม่แบบแสดงสิทธิ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ทีมงานของเราอัพอ่าอัพ คุณก็ไม่เลิกเล่น แล้วดูท่าเนี่ยเสื้อครีมเสื้อขาวอยู่เท่าไหร่ มีใครจะเล่นอีกไหมมีใครจะเล่นอีกไหมอันนี้แจกแล้ว แจกแล้วนะแจกจริงแล้วนะ ขอแบบว่า แน็กกับกามินมีอีกไหมขออีกสักแบบใครที่ยังอยากจะพูดอะไร อ่ะนิดนึงนิดนึงอีกสักสองคนเชิญเลยฮะ โหป้ายใหญ่มากนะครับ ข้อความป้ายใหญ่ไฟกระพริบ เนี่ยพูดถึงชื่อด้อมเราก่อนแล้วก็อยากจะพูดอะไรถึงแน็กกับกามิน
ด้อมคนไม่ตกกะปิค่ะ
อ่าอันนี้อ่านถูกต้องเนาะไม่ตกกะปิ อยากพูดอะไรอยากพูดอะไรฮะ
ซื้อเยอะๆนะคะ จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ซื้อนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะความหมายลึกซึ้งมากนะครับ ความหมายลึกซึ้งมากอีกสักหนึ่งท่านปิดท้ายปิดท้ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้แบบบันทึกความทรงจำแบบนี้เอาไว้ให้ให้แน็กกับกามินดูมีไหมสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะมีไหมถ้าไม่มี สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเฮ้ย คุณแน็ก ผมฮะคุณแน็ก ไอ้คุณแน็กมาดิ คุณแน็กมาดิ คิวยังไม่เปิดตัวคุณแน็กเลยคุณแน็กคุณแน็กไปรอข้างๆก่อนคุณแน็กครับ เดี๋ยวขออนุญาตกามินเดี๋ยวหลบก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตบีคิวสั้นๆเดี๋ยวเขาออกมานะคะแล้วเดี๋ยวต้องมีถ่ายภาพนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงฮะ เดี๋ยวขออนุญาต คุณใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยคุณสวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำตัว ให้เรารู้จักหน่อย
น้องน้องชื่ออาร์มครับ
ตอนนี้ เอ ไอ จับอยู่นะครับ เอ ไอ จับว่าแน็กอยู่นะครับ อาร์มอาร์มมีอะไรจะพูดโอ้โหมีความคล้ายคลึงมาก อาร์มมีอะไรจะพูดไหมถึงถึงพี่พี่แน็กกับพี่กามิน
ก็อยากให้พี่สองคนมีความสุขนะครับที่ตามตามดูพี่มานานมาก กำลังเดินมานะครับใจเย็น
ตั้งใจมามากๆเลยนะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะฮะอ่ะปรบมือให้กับอาร์มด้วยนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนมีความตั้งใจอยู่แล้วขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆที่มีให้กันแล้ววันนี้โฮมโปรก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บรรยากาศนะครับของแมตช์ที่เปิดศักราชของบอลยูโรในครั้งนี้พร้อมกับดูสนุกๆกับจอ big screen นะฮะไปพร้อมกับ The Power ของเรานะครับขออนุญาตพูดถึงแคมเปญนี้หนึ่งครับใครได้ความคุ้มค่ากับทีวีนะฮะเรื่องของระบบเสียงต่างๆกับลำโพงวันนี้แนะนำเลยที่โฮมโปรสาขาใกล้บ้านกับที่ The Power ของเรานะฮะเอาละครับในช่วงนี้จะเป็นการบันทึกภาพนะครับนอกจากผู้บริหารโฮมโปรแล้วก็ยังมีนะครับสองศิลปินที่รับเชิญมากับคนพิเศษของเรารวมถึงครับพันธมิตรนะฮะอีกสี่ท่านนะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตแบ่งการถ่ายภาพเป็นสองช็อตนะครับช็อตแรกประกอบด้วยสามท่านด้วย ในนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับคุณสมใจมัทุรพรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มจัดซื้อสินค้าโฮมอิเล็กทริกบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนครับเป็นเกียรติที่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านจะประจำการตรงกลางก่อนเลยนะครับและแน่นอนในช็อตแรกนี้จะมีอีกสองท่านซึ่งหลายท่านรอคอย สามสองหนึ่งเสียงมา ขอต้อนรับนะครับคุณแม็กซ์ซารีไทยและก็ทีม เย้ เดี๋ยวให้ตามีขออนุญาตประกบผู้บริหารเราเลยนะฮะ รอไหม มากไหม สวัสดีครับ น่ารักสุดๆเลยอ่ะ เหมือนงานนี้มันร่วมกันดียินดีกับเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์สักอย่างหนึงนี่แหละ โอ้โหอ่ะเรียนเชิญพี่สื่อมวลชนได้เลยนะฮะเป็นการบันทึกภาพช็อตแรกนะฮะนี่ขอให้ทั้งสามท่านเดี๋ยวครับต้องมีการนิดนึงนะครับหนึ่งช็อตก่อนนะฮะ อ่าได้ไหม ดูนะ ใครบันทึกได้เต็มที่เลยนะครับภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอนะฮะโอเคเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ นี่ น่ารักเนาะ น่ารัก วันนี้มีความสุขกันเลยนะฮะวันนี้เห็นคุณแน็กก็คุณกามินนะฮะเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าเห็นผู้บริหารด้วยนะฮะขอบคุณทุกท่านปรบมือกับผู้บริหารทุกท่านแล้วก็วันนี้ครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับต้อนรับด้วยและขอบคุณด้วยนะครับคุณแน็กและก็คุณกามินเดี๋ยวอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อ เยี่ยมมาก เก็บ energy นี้ไว้นะครับ อยู่กันยาวๆตลอดช่วงของการไลฟ์ที่ TikTok นะฮะแล้วก็ช่องทางในการรับชมอื่นๆนะครับของโฮมโปรไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราเป็นภาพบรรยากาศนะครับสำหรับนะฮะให้ทุกคนได้แบบว่าได้เก็บภาพก่อนแล้วเดี๋ยวนะฮะเราจะ kick off กันเลยหรือเปล่าครับอ่ะ kick off กันเลยนะครับในโอกาสนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยนะครับ คุณสมใจมัทุรพรนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มจัดซื้อสินค้าโฮมอิเล็กทริกบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนด้วยนะครับ ขอบพระคุณด้วยครับ เอาละตอนนี้ คุณแน็กได้ warm ได้ warm หรือยังครับได้ warm หรือยังครับ เดี๋ยวคำว่าหล่อวันนี้ได้เปลืองมากหล่อไหมหล่อแบบตะโกนยังไงหล่อแบบตะโกน น่ารักนะครับ เอาแหละ วันนี้ต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับคุณกามินนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณคุณแน็กด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไมค์นิดนึงครับนี่เดี๋ยวใจเย็นจ้าใจเย็น เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ให้ทั้งสองท่านได้หายใจกันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันสักเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟไมค์เลย อ่ะเริ่มต้นจากกามินก่อน กามินครับคุณกามิน เดี๋ยวทักทายแฟนคลับนิดนึงครับที่มาที่นี่ นี่
สวัสดีค่ะทุกคน
เย้
ขอบคุณค่ะ
แค่คำว่าสวัสดีแล้วก็ happy แล้วก็ชื่นใจแล้ว คุณแน็กครับ
สวัสดีครับผม ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแบบเลเวลนิดนึง แค่คำว่าสวัสดีก็คือจบงานแล้วนะครับมันคือความฟินแล้วนะครับ ความฟินระดับเกินร้อยพอไหมพอไหมวันนี้ ไม่พอเนาะเดี๋ยววันนี้เราต้องถามสองท่านนิดนึงวันนี้เป็นเกียรติกับทางโฮมโปรไทยแลนด์อย่างมากเลย วันนี้เรามี TikTok ที่เราไลฟ์วันนี้กับโฮมโปรไทยแลนด์นะหลายท่านแบบแชร์กันเยอะมาก ขอบคุณทุกการติดตามการกดหัวใจอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้หัวใจเราไปโอ้โหหลายแสนแล้ว ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ต้องถามสองท่านก่อนอาจจะเป็นแน็กเป็นตัวแทนก็ได้นะคุณแน็กปกติเชียร์บอลอยู่แล้วไหมฮะ นี่ถามนี่กามินชอบฟุตบอลอยู่แล้วไหมครับ
저는ชอบ soccer
และอะไรนะครับ
soccer ชอบชอบ
ชอบมากๆ
ใช่
เดี๋ยวขออยากใจนิดนึงนะครับ
คือถ้าหลายคนเคยดูไลฟ์เขาก็จะเห็นอยู่มีช่วงหนึ่งที่ว่าเขาเชียร์บอลใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็แบบว่าหลายคนติดตามอยู่ช่วงหนึ่งน่าประมาณกี่เดือนแล้วนะ
อ่าใครติดตามรู้ไหมเขาชอบใคร
ตั้งแต่มกราเลยเหรอโอ้ใช่
แม่อะไรนะ พูดได้เหรอ แมนยูนะ ชอบแมนยู ชอบแมนยูเหรอ
เออถามเลย
อ๋อ
อ๋อ อ่า ไม่พูดเยอะนะครับ
ทุกคน you know Neymar Brazil team uh, like Brazil Brazil
ทีมบราซิล
Brazil
ชอบบราซิล
Neymar Neymar.
เนย์มาร์ถ้าเป็นแบบว่านักเตะชอบเนย์มาร์นะแล้วแน็กอะชอบชอบแบบนักเตะคนไหนชอบทีมไหน
ไอ้นักเตะคนไหนหล่อก็ชอบหมดเลยฮะ
อ่า
อย่าลืมเป็นไอดอลผู้ชายไงใช่ไหม
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้เตะเท่นะ
ใช่ซิกแพคซิกแพคปึ๊บปึ๊บทุกคน
ใช่ ดูแลตัวเองดี
อ่า
แล้วก็เป็นแบบมีเขามีแฟนคลับเยอะนะนะฮะ
ใช่ใช่นักนักบอลนี่คือแบบว่าแบบหล่อหลายคนด้วย
คุณแน็กกับคุณกามินแต่วันนี้เขาจะส่งตัวแทนคุณกามินเนี่ยจะมา kick off นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีจอนะฮะ ซึ่งจะให้ยืนตรงนี้นะฮะที่ center ตรงนี้ อ่าตรงนี้เลยนะเดี๋ยว นี่อาหันหันมานิดนึง หันแวบ ใจเย็นใจเย็นตรงนี้ได้ถ่ายหลายมุมแน่นอน น่ารักเลยทุกคนจะไม่ลุกนะทุกคนจะนั่งอยู่กับที่นะอ่ะโอเคกติกาแบบนี้ครับเดี๋ยวเราส่งท่านหันกลับมานิดนึงเดี๋ยวเราจะมีจอนะครับจอตรงนี้แล้วเดี๋ยวนะฮะก็จะมีการเล่นโดยการ เลื่อนไปที่คำว่า play again นะฮะ play again เดี๋ยวใช้ใช้เซ็นเซอร์นี้เป็นตัวอย่างนะนี้ผมที่ตรงนี้ ใช่เตะอ่ะใจเย็นนะครับใช้เซ็นเซอร์จะมีเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะ โอเคก่อนนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต play again แบบนี้นะครับ play again สบายสบาย นี่ เวลาเล่นเนี่ยเล่นแค่แบบหนึ่งคนหนึ่ง player นะฮะ one player และเดี๋ยวถ้ายกมืออ๋อ no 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 ใจเย็นนี่เป็นพอครับคุณแน็กใจเย็น คุณแน็กครับ เป็นเอาชำระเป็นแบบว่าไม่เป็นไรคุณคนนี้ผู้บริหารใจดี อ๋อมีอะไร โอ้สบายมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวกามินครับ กามิน เดี๋ยวเราจะขยับ center นี่เลยครับอ่า center อยู่ตรงนี้ center จับมันต้องออกมันออกอ่ะคุณแน็กคุณแน็กออกออกข้างนิดนึงออกข้างก่อน อ่ะวางบอลนี่เตะเลยเตะเลย คิกเลยเย้ ไปแล้วหนึ่งลูกเตะต่อเตะต่อเตะต่อ เตะเตะ เตะเตะเลยเตะ ไอ เวลาหมดเวลาหมดเอาใหม่เอาใหม่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าใจตรงกันเนาะเดี๋ยวเรายืน center ตรงนี้เดี๋ยวเราพอเวลาเริ่มนับถอยหลัง เห็นลูกบอลที่มันเป็นอยู่ที่จออย่างเงี้ยเราใช้เตะเอา อ่าโอเคนะ อ่ะโอเค Play again โอเค play again เย้ค้างไว้เย้ very good โอเค ขยับด้านหน้านิดหนึ่งครับ one step โอเคโอเค ผู้เล่นของเราครับสกอร์ตอนนี้ทำไว้สูงสุดสี่สิบสาม สี่สิบสามสกอร์พร้อมแล้วครับ Raise hand up นี่ยกมือขึ้นฮะ ยกมือขึ้น พร้อมแล้วลุย ก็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 เย้เตะเตะเลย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 ต่อต่อ เอ้ยเตะต่อเตะต่อ เอ้ยเฮ้ยเตะต่อหนึ่งลูกแล้วเตะต่อเตะต่อเตะต่อไปซ้ายเฮ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาได้หมดเลยเฮ้ยเตะต่อเตะต่อเตะต่อ เตะเตะเฮ้ยไปแล้วครับซ้ายซ้าย เฮ้ย ไปต่อยิบ เดี๋ยวหมดเวลาสิบวิสิบวิไปต่อไปต่อเย้ ยาวยาวยาวครับยาว ใจเย็นครับคุณกามินครับ ตอนนี้ย่าหายไปแล้วนะครับ คุณแน็กคุณแน็กลองไหม กามินปูทางมาแล้วกี่ลูกแล้วเมื่อกี้เนี้ย ดูไม่ทันเลยมันเข้าโกลทุกลูกเลย ร้อยลูกจริงๆร้อยลูกคุณพระมหัศจรรย์มากคุณเดี๋ยวคุณแน็ก เราสัญญาว่าใช้อันนี้เป็น prop เฉยๆนะครับ
ยืมไม้ด้วยนะพี่ ไม้นี่เสียงดังดี ทีวีต้องกันได้เลยพี่ ทีวีต้องรุ่นนี้กันได้
เอ่อกันแสงได้แต่กันลูกบอลไม่ได้นะครับ คุณแน็กครับ เอาชีวิตผมเป็นเดิมพันก็ได้นะครับ คุณแน็กครับ นี่นะครับ คุณแน็กสบายมาก คุณแน็กเราคุยก่อนนี่ไม่ใช่พ็อปนะครับอันนี้คือของจริง คุณแน็กเดี๋ยวเราเตะเตะเอาไป
ขอไม้สักสามตัวได้ไหมข้างหน้า ไม่ขอขอไม้เราจะได้คุยกัน
ขอไมค์ตัวนึงเสิร์ฟมาเลยฮะ อ่ะโอเคแล้วผมใช้ไมค์อีกด้านหนึ่งอ่ะคุณแน็กเตรียมตัวรอไว้เลยที่ center เราจะไม่ขยับเข้าไปนะฮะคุณแน็กคุณแน็ก play again
ใจจะขาดเลยไม่ได้พูด ขอขอยืมไม้ด้วยขอยืมไม้ด้วยอ่ะเดี๋ยวนั้นให้พี่ก็ได้ยืมหน่อย พอพอเห็นราคาปุ๊บนะครับผม ไม่กล้าเตะแล้วนะครับ นั่นราคาใช่ไหมพี่ แปดแสนเก้าหมื่น เก้าพันบาท เอาไม่ มามาเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะกัน ต้องบอกเปิดงานมาเมื่อกี้ครั้งหน้ายื่นไมค์ให้ไวนะพี่เก๊กท่านานมากเลย เก๊กคือแบบ
แต่ต่อจากนี้ไม่ต้องเก๊กแล้วขอลีลาด้วยและขอแบบสกอร์ทำเยอะๆเลยอ่ะค่อยๆนะฮะเลื่อนลงลงมาลงมาครับว่า play again play again ค่อยๆแล้วก็หยุดไว้ค้างไว้ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ กดโอเคก่อนนะขอเลื่อนมาโอเคก่อนโอเคเสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอ complete เสร็จแล้วก็ไปกันที่ play again ครับ นี่ผู้ชอบท่ากามินมากเลยคุณกามิน ท่ายังค้างอยู่เลยเมื่อสักครู่นี้อ่ะเดี๋ยวพอสัญญาณให้ยกมือขึ้นนะอยู่ยกมือเป็นการเริ่มต้นเลยนะอ่ะพร้อมแล้วกองเชียร์พร้อมเสียงมาจะเริ่มแล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ผมผม ให้ผมใช้ขาที่เท่าไหร่เตะ
ขาที่จะเท่าไหร่กันแล้วมาแล้วครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ใช้ขาครับ ไม่เป็นไรต่อครับเวลาต่อเวลาต่อมีแค่สี่สิบวินะครับเอ้ยยิงต่อเนื่องได้เลยครับซ้ายด้วยขวาด้วยได้หมดเลยคลิกซ้ายคลิกขวาได้เลยไปเลยไปเลยครับเวลาเดินโอ้โหสิบเจ็ดวินาทีสิบหกสิบห้าต่อเนื่องครับต่อเนื่องไป ผมแนะนำซ้ายสุดขวาสุดเลยเอาให้ได้สิบกว่าวิครับนี่ซ้ายซ้ายซ้ายอ่าเขาเซแล้วไปซ้าย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขวาขวา อย่าให้ตั้งตัวได้ไปไป เธออย่ายอมแพ้
ยากจังเลย
สกอร์ศูนย์นะครับ นี่คือ นี่คือตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย คือจะบอกว่า เวลาเล่นอะไรไม่ต้องจริงจังมากแค่ใจมันรักนะเนาะ แค่ใจรักครับพี่คุณ คุณกามินครับคุณกามินอันนี้จะเป็นรอบที่คุณแบบโอเคที่สุดนะ สู้ๆเลยนะขอกำลังใจให้กับคุณกามินหน่อยครับ น่ารักมากพร้อมแล้ว play again ได้เลยฮะ นี่ <laughs> ชอบท่าแดนน่ะ ขึ้นนิดหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะ นี่รอรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บแล้วค้างไว้นะ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะรอสักครู่นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วขยับขวานิดนึงครับ right โอเค พร้อมแล้วนะ รอสัญญาณนะ สี่สิบวินาทีโอ้โห มีการแบบว่าถอดกระดุมแล้ว เอาจริงแล้วครับรอบนี้พร้อมแล้ว ยังไม่เหนื่อยนะครับไปยาวๆซ้าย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  left right left right left right left left right right left เออ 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 และนี่คือ ตัวจริงเสียงจริง เมื่อยไหมเมื่อยไหม เมื่อยไหม เวลี่เมื่อยมาก
ต้องต้องบอกก่อนว่าแค่ตอนระหว่างเดินมายังบ่นเรื่องรองเท้าอยู่เลย
อ่าฮะ
แล้วจัดเต็มไปสักขนาดเมื่อกี้ปวดแน่นอนปวดแน่นอนแต่ต้องบอกว่าเก่งมากนะเนี่ย
อดีตเคยปวดเท้าปัจจุบันเท้าแบบ
ไม่ไม่ ครับหน้าเดินไม่ได้
ฟิตฟิตมาก
เออเจ็บเจ็บเยี่ยกูกู
โอเคไหมฮะ โอเคนะสนุกไหม สนุกมากและสกอร์ที่เขาทำได้คือเท่าไหร่นะ
Why here ทุกคน หิวมาก
สิบเก้า
หิวหิว
อยู่ในทีมสกอร์
สิบ
มี zero
zero zero and สิบเก้า
ขออีกทีได้ไหมพี่
ฮะได้
ไม่ไม่ไม่ต้องเชียร์ผมนะผมอยากเตะ
อ่ะ
ผมไม่เข้าใจว่ามีคนโกงอยู่ในจอปะเนี่ย
ล่ะ ไม่มีฮะ
ไม่เตะเข้าทุกอันเลยอะ
มันอยู่ที่เทคนิค แล้วมันมีเทคนิคก็คือการที่คุณแบบว่าพอโกนะเขาหลบไหนคุณก็เสียบด้านตรงข้ามไปเลย
แต่ว่าตอนนี้ผมต้องขอยืมมือก่อนนะ
ได้ฮะเอาเป็นรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะได้ลุยกันต่อนะฮะโอ้เชียร์มันมากสิบเก้า นะครับอำเภอเพเกนช้าช้า
เอามือพี่แล้วกันไม่ติดมือผมนะ
เดี๋ยวสักครู่ผมขอยืนแบบแทนนะแป๊บนึงนะ นี่แป๊บนึงนะ อ่ะโอเคเพเกนแล้
ไม่ไม่ต้องเชียร์นะพี่เดี๋ยวเหนื่อยอยากลอง
ว
test ทีวีเฉย
เราก็อดใจเชียร์ไปได้เนาะ เราเชียร์แบบเงียบๆนะเงียบๆนะพร้อมไหมขอเสียงคนเชียร์หน่อยเร็ว
เงียบเงียบแล้วไปขอเสียงเขาทำไม
ได้แล้วขอเสียงแบบเงียบๆพร้อมแล้วครับ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นอ่ายกมือขึ้นพร้อมแล้วสี่สิบวินาทีลุย go เอาใหม่ยกมือขึ้นยกมือขึ้นใหม่โอเคพร้อมแล้วลุยต่อครับเอ๊ไปเลยไปเลย
ฮัลโหล โทรหาพี่ดิวแม่แม่ไม่ได้อยู่
เยี่ยมมากเป็นการหลอกสับสนนะครับไปครับไปครับ
โทรมา โอนแล้วแต่ห้าร้อยใช่ไหมคะ
โอ้โหยาวมากเป็นการหลอกให้งงและสับสนครับเยี่ยมมาก
ไม่ไหนได้
เตะมั่วๆใช่ไหม
ไม่ได้เอาขาที่สามมาช่วย
นี่ถ้าขาที่สามนี่สกอร์จะ
ผมทะลุร้อยพี่
มันทะลุร้อย แค่นี้ก็ได้เห็นทักษะแบบไม่ธรรมดาแล้วนะ
นี่ถ้า
ยี่สิบหกนะ
ถ้าตั้งใจเนี่ยเกินสกอร์ number one แน่นอน
คุณคือคนแรกเลยผมยกตำแหน่งแบบว่านักเตะยอดเยี่ยมขี้โมเออไม่ใช่นักเตะยอดเยี่ยมให้กับคุณเลยธรรมดามากสำหรับแบบสกอร์สำหรับคุณแบบนี้
ใช่ครับขี้โม้ ถ้าถ้าผู้จัดการผมอยู่นะยิ่งกว่านี้
นี่
ต้องบอกว่า
เก่งไหมเก่งไหม
เออ
เก่งมากเลยนะฮะอ่ะพอแบบหอมปากซึ่งไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
เหนื่อย
ไอ้อย่างนี้ครับเราได้สนุกสนานกับเกม Super Match Super Save กันแล้ว แล้ววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาคุณแน็กกับคุณกามินเนี่ยไปดูเทคโนโลยีเรื่องของภาพและเสียงกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมานะครับ เพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนแฟนคลับจ๋า รอไหวไหม สักประมาณ ยี่สิบ นาที สิบห้า นาทีโอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราเรากลับมาตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุณแน็กกับคุณกามินเดี๋ยวเราไปด้านนี้กันนะฮะ นี่ อะไรนะ เราเราดูไลฟ์ผ่าน TikTok ได้เลยตอนนี้ อ่ะ อ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวให้ให้แน็ก คุณแน็กกับคุณกามินเนี่ยได้ซับเหงื่อกันสักเล็กน้อย นี่คุณแน็กครับเมื่อสักครู่นี้เราเห็นแบบว่าจอใหญ่แบบ big screen ไปแล้ว เป็นเทคโนโลยีที่บอกเลยตอนนี้ ถ้าพูดถึงจอขนาดนี้ถือว่าจอใหญ่ที่สุดแล้วนะ
ต้องบอกว่าใครที่จะมีจอใหญ่ขนาดนี้ในบ้านได้นี่ต้อง ต้องบ้านใหญ่มากเลย
นี่แล้วจะบอกเลยว่าความเป็น entertainment เนี่ยมันครบเลยนะหนึ่งมีจอใหญ่มันจะมีความเหมือนโรงภาพยนตร์
ครับผม ใช่
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ดูระยะแบบไกลขนาดไหน
ต้องต้องบอกเลยว่าที่โฮมโปรเราเนี่ยนอกจากจะมีทีวีที่ตั้งขายอยู่แล้วใช่ไหมพวกแบบอย่างพี่ที่คอยดูแลเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ว่าอย่างห้องห้องเท่านี้เราต้องใช้ทีวีไซส์
อ่าฮะ ครับ อ่า อ่าถ้าเป็น living room และเป็นบ้านอย่างเงี้ยมีพื้นที่ที่เป็นห้องรับแขกเนี่ยก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นระยะกว้างหรือห่างไม่เป็นไรครับคุณแน็ก
อ่า
คุณแน็กจะทำงานเยอะไม่ได้นะครับวันนี้ เพราะว่าแค่เด็กก็เหนื่อยแล้ววันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะนี่ตอนนี้เราไลฟ์นะฮะผ่านช่องทางของทาง TikTok ของ Home Pro Thailand รวมไปถึงช่องทางนะฮะอื่นๆของ Home Pro Thailand ที่รับชมตอนนี้ฝากกดหัวใจรัวๆเข้ามาใครเป็นแฟนคลับที่รักคุณแน็กกับคุณกามินนะฮะตอนนี้อยู่ซ้ายอยู่ขวาส่งเสียงมาหน่อยเร็ว นี่แฟนคลับน่ารักมาก ยังไงนะเห็นด้วยตาเนื้อรู้สึกไงเห็นด้วยตาเนื้อ
บอกเลยว่าเห็นด้วยตาเนื้อ มีแค่ทีวีด้วยนะ
ไม่ได้ทีวีนะ
ใช่ไหมที่ว่ากับกับว่า
อ่ะก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยเวลาที่เราไปทำลายแน่นอนมันเกิดการเผาการฝังเนี่ยมันใช้เวลานานมาก แล้วเราก็จะมีนะฮะโซนนี่เดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้เราเดินผ่านนะฮะ closed loop circular product นะฮะก็จะเป็นจริงๆมันเป็น product ที่เราได้จากของ ของเช่นพลาสติก อาจจะเป็นตัวกรอบที่เป็นตัวหน้ากากของตัวเครื่องปรับอากาศ หรือจะเป็นพลาสติกที่เป็นโครงหรือหรือส่วนประกอบของทีวีอย่างเงี้ยนำมาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นพลาสติกที่ผ่านกระบวนการ ซึ่งมันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่นี่เป็นกระเป๋าแบบ shopping bag นะฮะแบบนี้ หรือจะเป็นตัวกล่องอเนกประสงค์นะฮะจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หรือจะเป็นพัดลมอย่างนี้ มันก็สามารถที่จะทำขึ้นมาแล้วทุกอย่างครับ เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าแข็งแรงทนทานเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าปกติเลยนี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งของแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ด้วยนะฮะนี่ นี่ครับแลกเก่าเพื่อโลกใหม่แล้วก็จะมีแคมเปญส่วนลดต่างๆ ตลอดด้วยช่วงนี้นะครับอ่ะแฟนคลับจ๋า พร้อมยัง วันนี้พาทัวร์ไปสักเล็กน้อยก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไงตอนนี้เดี๋ยวขอ ขออนุญาตหนึ่งช็อตก่อนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณแน็กกับคุณกามินยืนตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตผมถือไมค์ให้นะครับสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่วันนี้แฟนคลับได้ชุ่มฉ่ำใจเลยอ่ะเต็มๆกับช่วงเวลาความสุขแบบนี้เดี๋ยวให้คุณแน็กกับคุณกามินไปที่ stage เวทีกันอีกแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะไปนะครับฝากอะไรถึงท่านที่กำลังแบบกำลังลังเลหรือกำลังอยากตัดสินใจมาช็อปที่โฮมโปรสาขาใกล้บ้าน นะฮะอยู่ตอนนี้หรือถ้ามีเวลาแล้วแคมเปญดีๆแบบนี้ครับคุณแน็กกับคุณกามินจะอยู่ถึงวันที่ประมาณสิบห้ากรกฎาคมเลยทั้งส่วนลดพิเศษดีๆนะฮะพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะมีการสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวให้ ให้คุณแน็กกับ คุณกามินเดี๋ยวฝากอะไรนิดนึง อ่านิดนึงนิดนึงนิดนึงนะฮะนี่วันนี้จะฝากอะไรถึงท่านที่กำลังแบบว่ากำลังตัดสินใจจะซื้อนะฮะ ขอบคุณครับ